สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ CNC นะครับ วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 7 นะครับ จะเป็น EP สุดท้ายนะครับในการขึ้นโมเดล ก่อนที่เราจะไปทำการ CAM หรือว่าออก toolpath นะครับ ให้เครื่อง CNC เรากัดนะครับ ก็จะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ EP นี้เราจะทำการ ซอร่องนะครับไม่ใช่ซอร่องปาดนะครับ ปาด ตัวกีตาร์ด้านหลังนะครับ ให้เหมือนด้านหน้าอย่างนี้นะครับ เป็นเหมือนรูปนี้นะครับ ปาดเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ แต่ว่าในรูปนี้จะตรงนี้เขาไม่ปาดนะครับ แต่ผมมาดูในแบบแล้วเขาปาดนะครับ ในแบบของเราปาดนะครับ ก็เลยจะปาดตามแบบ เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะอาศัย แบบเดี๋ยวผมฟลิปกลับมาด้านหน้านะครับ อาศัยลายเส้นด้านนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมก็จะ คลิก Copy เส้นด้าน ท็อปด้านหน้านะครับ คลิกขวา Copy to other side นะครับ แล้วก็พลิกกลับไปนะครับ เส้นมันก็จะมาแล้วนะครับ เส้นนี้เดี๋ยวทำไปทีละเส้นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับพี่ๆ เราจะ มาที่คำสั่ง อ๋อ ลืมอีกอันหนึ่งนะครับ เราต้องใช้อะไรมันด้วยนะครับ การทำ ต้องใช้ตัวนี้นะครับ หน้าตัดก็ใช้หน้าตัดเดิมนะครับ คลิกขวา Copy Side ไปเหมือนเดิมครับ คลิก ตัวหน้าตัดก็จะมาแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเรา หมุนให้มันถูกทิศถูกทางนิดนึงนะครับ โอเค เลื่อนออกมา แล้วก็เดี๋ยวฟลิปกลับมาเหมือนกันนะครับมัน จะได้ถูกทางนะครับ Mirror นะครับใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ โอเคได้แล้ว เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับ ก็ between rail นะครับ คลิก คลิก use โอเค เลือกหน้าตัด ที่หน้าตัด โอเค คลิกที่เส้น จุดสำคัญก็คือตรง จุดหักงอนี้นะครับ ให้เพื่อนๆใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ เส้นมันก็จะคมนะครับ ก็วางเป็นระยะระยะไปนะครับ ตัวนี้ หน้าตัด มันจะได้คงรูป โอเค จากประสบการณ์แล้ว ทางนี้มันจะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ จุดสังเกตนะครับ <coughs> จุดสีแดงใช่ไหมครับ คือจุดสีแดงนี้มันจะขึ้นสูง แล้วมันจะ เอียงเข้าในซึ่งมันผิดทางนะครับ ผมก็จะ สวปมันนะครับ ให้สีแดงมันอยู่ข้างในให้มัน สูงด้านนี้แล้วก็สโลปเอียงลงมาข้างนอกนะครับ ก็จะถูกต้อง กด Apply ไปนะครับ มันก็จะได้ อย่างนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วเราก็โคลสไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า มันสูงอยู่ใช่ไหมครับ ผมปิดลายเส้น เดี๋ยวเราจะกดมันลงมานะครับ ก็คลิกมาตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นสีแดงคลิกหนึ่งครั้งขึ้นสีแดงคลิกอีกหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นรายละเอียดนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ จะหามุมดีๆนิดนึงนะ คลิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้0นะครับ ลากลงมา จบที่ 35 มิลนะครับ เดี๋ยวเราก็พิมพ์ตัวเลขลบ 35 แล้วก็ enter นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ด้านบนกับด้านล่างจะเหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับ โอเค ฝั่งนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาฝั่งบนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผม คลิกกลับมาด้านหน้านะครับ Copy ตัวนี้นะครับ เส้นนี้ คลิกขวาเหมือนเดิมเลยนะครับ ขั้นตอนเดิม Order to Size นะครับ เส้นนี้ก็ Copy เส้นสีเขียวนี้นะครับ Copy Order to Size นะครับ แล้วก็ฟิล์มมาดูซิเส้นมาหรือยัง มาแล้วนะครับ ก็จะ ทำเหมือนเดิมเลยครับ เลือกเส้น เลือกเส้น Use Selection นะครับ แล้วก็คลิกหน้าตัด ก็ คลิกถูกไป โอ เค ก็ถ่ายดูนะครับ เหมือนกันครับนี่ โค้ดเลยนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ขึ้นสีแดงนะครับ คลิกอีกหนึ่งครั้งมีรายละเอียดเอาเลือกตัวนี้นะครับ ลบเท่าไหร่นะครับพี่35นะครับก็จะพอดี ลบ35ตามความสูงโมเดลนะครับ ก็คลิกออกมาก็จะเรียบเนียนนะครับตรงนี้เราก็อาจจะใช้มือช่วยเก็บนะครับ เหลืออีกอันนึงก็คือตัวนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ To Real Sweep นะครับ คลิกหน้าตัด คลิกที่เส้น Apply Close ลบ35ดูตัวอย่าง ข้างหลังน่าจะมีการเจาะรูแค่1 2แล้วก็ปาดแค่นี้ นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับพี่ๆเย่เย่ <laughs> มาถึง 7 EP นะครับ Body Guitar ตัว Gibson SG นะครับ Gibson SG ส่วนตัวอื่นเราก็ แบบอื่นๆถ้าเรามีเวลาเราก็ทำเก็บไว้นะครับ มีหลาย รุ่นหลายสไตล์มากนะครับ Les Paul PRS อะไรอย่างนี้แล้วก็มีเวลาเราก็ ทำไว้คล้ายๆกันนะครับอาจจะมีรายละเอียดแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็จะใช้หลักการ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปสำหรับการขึ้นโมเดลจบแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวจะมา simple งาน CAM นิดนึงนะครับ งาน CAM ก็คือเราจะ สร้าง กำหนด ให้ดอกกัดวิ่งไปยังไงนะครับวิ่งตัวไหนก่อนอะไรก่อน อย่างนี้นะครับคือความหมายของงาน CAM นะครับ <coughs> สมมติผม จะ CAM นี้ดูนะครับ วัสดุเรานะครับ เดี๋ยวเราดูซิ มาที่ Material Setup ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไป cam ดูว่าโมเดลเราสูงเท่าไหร่ 35 นะครับ ก็คือตัวโมเดลเรา 35 นะครับ ไม้เราสูงเท่าไหร่ วัสดุสต็อกเราเส้นสีเขียวๆนี่นะครับ ผมเอา 50 นะครับ สมมุตินะครับ ก็โอเคไป เดี๋ยวฟอนต์กลับหัวนะครับแป๊บนึง เราจะเอาด้านนี้ขึ้นตั้งนะครับ จะลองแคมด้านนี้ดูนะครับ ผมอยากให้ปึ๊บ อ๋อ material มันต้อง surface ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองแคมเล่นๆดูสักนิดนะครับ เลือกดอก มาโน้ต ทำด้านนี้ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาปรับกันครับ EP หน้า ดูเป็นยังไง สำหรับ EP นี้ก็ มีเท่านี้ครับพี่ๆ จบไปแล้วตัว Body Guitar นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาถึง EP นี้มากๆเลยนะครับ กดคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ พี่สวัสดีครับ